punpunshops บริการเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม War Thunder หรือเกมอื่นๆ ก็มีให้เลือกอย่างมากมาย สามารถเข้ามาใช้บริการได้จากลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับ เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับเพื่อได้จ่ายค่าสำลีผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว mig 29 กันนะครับ โดย mig 29 ของเราเนี่ยจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะให้ดูเลยเนี่ยก็คือด้านเรดาร์นะครับ โดยเรดาร์ของ mig 29 เนี่ยจะมีระยะค้นหาอยู่ที่ หกสิบห้า กิโล แล้วก็การค้นหาแนวนอนอยู่ที่ หกสิบ องศา แล้วก็การค้นหาแนวตั้งที่ สามสิบ องศานะครับ แล้วก็ตัวเรดาร์จะสามารถใช้ได้ทั้งสองโหมดนะครับ ทั้งโหมด Head On แล้วก็ All Aspect ครับ แล้วก็ที่นักบินนะครับยังจะมีหมวกช่วยเล็ง ซึ่งทำให้เราสามารถล็อกเรดาร์แล้วก็ ไอ อาร์ ได้จากมุมมองนักบินด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเรดาร์ของ mig 29 เนี่ยมีโหมดอะไรกันบ้าง โดยโหมดแรกก็จะเป็น เอส อาร์ ซี พี ดี โหมดต่อมาก็จะเป็น ที ดับเบิลยู เอส แล้วก็จะเป็น เอส อาร์ ซี พี ดี แบบ Head On นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ที ดับเบิลยู เอส แบบ Head On ทีนี้เราก็จะมาดูเรดาร์ในระยะสายตากันบ้างนะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้าง โดยโหมดแรกก็จะเป็น เอ ซี เอ็ม พี ดี นะครับ และโหมดต่อไปก็จะเป็น เอช เอ็ม ดี พี ดี ซึ่งจะเป็นการล็อกเป้าผ่านมุมมองของนักบินนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของฝั่ง ไอ อาร์ กันบ้างดีกว่าครับ โดย ไอ อาร์ หมวดแรกก็จะเป็น เอส อาร์ ซี ไอ อาร์ นะครับ แล้วหมวดต่อมาก็จะเป็น เอ ซี เอ็ม ไอ อาร์ และหมวดสุดท้ายของ ไอ อาร์ ก็จะเป็น เอช เอ็ม ดี ไอ อาร์ นะครับ ก็จะเป็นการล็อกผ่านมุมมองของนักบิน และในส่วนของเครื่องยนต์ของ mig 29 นะครับ โดย mig 29 เนี่ยมี สอง เครื่องยนต์ แล้วเมื่อเรานำแรงขับของทั้งสองเครื่องมารวมกันแล้วเนี่ย เราก็จะได้เครื่องที่แรงกว่าเครื่องของ เอส สิบหก นะครับ และเมื่อเรามองจากสเปคแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า mig 29 เนี่ยมีทั้งความเร็วแล้วก็อัตราการไต่ที่ดีกว่า เอส สิบหก นะครับ ส่วนในด้านการ turn เนี่ยในสเปคจะเห็นว่า เอส สิบหก นั้น turn ได้ดีกว่า แต่ว่าในความเป็นจริงนั้น mig 29 นั้นจะ turn ได้ดีกว่า เอส สิบหก อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็จากการทดสอบแล้วเนี่ย เอส สิบหก เนี่ยจะเลี้ยวแพ้ mig 29 ที่ความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าเมื่อเลี้ยวที่ความเร็วสูงเนี่ย เอส สิบหก จะโดนจำกัดวงเลี้ยวทำให้เลี้ยวได้แคบมาก แล้วก็ในส่วนอาวุธที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะเป็น อาร์ หกสิบ เอ็ม แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเจ็ด อี อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นจรวดที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ โดยจรวดเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่เกือบ หก มัคเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวได้ สามสิบ จี แล้วก็สำหรับในส่วนของการเล่นจริงนะครับ เนื่องจาก mig ยี่สิบเก้า เนี่ยมีโหมดเรดาร์ที่เยอะมากๆ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ เพราะว่า ที ดับเบิลยู เอส เป็นเรดาร์ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับ โดยความสามารถของ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็ทำให้เรารู้ความเคลื่อนไหวของศัตรูได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูงความเร็ว แล้วก็ทิศทางนะครับ ส่วนระยะของเรดาร์ก็สามารถใช้ที่ ห้าสิบ กิโลได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะเรดาร์ของ mig ยี่สิบเก้า เนี่ยสามารถหาได้สูงสุดที่ หกสิบห้า กิโลนะครับ การปรับเพิ่มขึ้นไปก็เลยไม่มีผลมากนักนะครับ แล้วก็ในหมวดของเรดาร์นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นหมวด Slick Rig นะครับ เพราะถ้าใช้เป็นแบบ Advanced เนี่ย เนื่องจากเรดาร์ของ mig ยี่สิบเก้า เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไม่สามารถมองเห็นตำแหน่งศัตรูในจอเรดาร์ได้นะครับ ทำให้ถ้าเราใช้หมวด Advanced เนี่ยเราจะไม่สามารถล็อกศัตรูได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้หมวด Slick Rig แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถล็อกศัตรูที่ track อยู่บนหน้าจอได้นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งสำหรับเรดาร์ mig ยี่สิบเก้า เลยนะครับ นั่นก็คือเมื่อเรากดล็อกศัตรูแล้วเนี่ยศัตรูจะชอบหายไปจากหน้าจอเรดาร์นะครับทำให้เราล็อกไม่ได้อยู่บ่อยครั้ง โดยจากในคลิปเนี่ยผมจะกดล็อกอยู่สองลำนะครับ ซึ่งทั้งสองลำพอกดปุ๊บทั้งสองลำก็จะหายไปจากหน้าจอเรดาร์เลยนะครับ และในจังหวะนี้ผมก็เลยหาล็อกลำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะมีลำไหนล็อกติด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ผู้โชคดีมาหนึ่งลำนะครับ ที่เราสามารถล็อกติดได้ และด้วยลูกจรวด อาร์ ยี่สิบเจ็ด อี อาร์ นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถยิงจากระยะ ยี่สิบ กิโลเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ซึ่งระยะนี้จะเป็นระยะที่เราจะปลอดภัยจาก เอ็ม เจ็ด Sparrow นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าผู้โชคดีของเราเนี่ยจะเป็น เอฟ สิบสี่ ที่เพิ่งขึ้นจากสนามบินด้วยนะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวเราลองหันกลับไปดูอีกที เห็นไหมครับว่าเขาเพิ่งขึ้นจากสนามบินจริงๆ แล้วก็เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยดูเหมือนการผุดขึ้นตั้งฉากเนี่ยใน top rank จะเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดนักนะครับ ทำให้เราเก็บไปได้ง่ายๆอีกหนึ่งคิวสำหรับ mig ยี่สิบเก้า เลยนะครับ แล้วก็ตามระเบียบนะครับ เมื่อเราเจอ เอส สิบหก ที่ยังมีสเปโร่อยู่ เราก็คงต้องมอบตัวแล้วล่ะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับสำหรับข้อควรระวังของ อาร์ ยี่สิบเจ็ด อี อาร์ เนื่องจากว่ามันยิงได้ไกลมากเลยเนี่ย ก็ทำให้เราจำเป็นต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูให้แน่ใจก่อนว่าจรวดเราโดนแล้วหรือยัง ไม่งั้นเราอาจจะเสียจรวดไปฟรีๆหนึ่งลูกเลยก็ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนประสิทธิภาพของ อาร์ หกสิบ เอ็ม นะครับ สำหรับผมถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างแย่เลยนะครับ เพราะว่ามันตามความร้อนหรือตาม flare ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ ทำให้เรายิงวืดบ่อยๆ ซึ่ง flare แค่ลูกเดียวเนี่ยก็เพียงพอสำหรับที่จะหลอกล่อจรวดของเราได้แล้วนะครับ ทำให้เราต้องเน้นไปที่การยิงคนที่ไม่รู้ตัวมากกว่า ซึ่งถ้าเขารู้ตัวอยู่แล้วเนี่ยว่าเราเข้ามา เขาก็จะรอกด flare แล้วหลบจรวดของเราไปได้แบบชิลๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุป mig 29 เลยดีกว่านะครับ โดยตัวเครื่องของ mig 29 เนี่ยมีความคล่องตัวที่มาก ทำให้เราสามารถหลบหลีกศัตรูได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับ และยังมีตัวเครื่องที่แรง ทำให้เราอยู่ในจุดและความเร็วที่เราต้องการได้ไว ส่วนด้าน บี วี อาร์ เนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกัน เพราะเนื่องจากมีจรวดที่เร็วที่สุดในเกมตอนนี้ ก็เลยทำให้มันสามารถยิงจากนอกระยะของทั้ง เอส สิบสี่ แล้วก็ เอส สิบหก ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเรดาร์ที่ค่อนข้างเอ๋อแล้วก็มีหมวดเยอะเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับ สำหรับจรวดพิสัยใกล้อย่าง อาร์ หกสิบ เอ็ม ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างแย่จนทำให้เราหงุดหงิดได้หลายรอบแล้วเนี่ย น่าจะต้องรอ อาร์ เจ็ดสิบสาม นะครับที่จะเข้ามา เพราะจากที่ผมเคย test แล้วโดน อาร์ เจ็ดสิบสาม ยิงมาแล้วเนี่ย ซึ่ง อาร์ เจ็ดสิบสาม อ่ะสามารถยิงจากมุมที่เราไม่คาดคิดว่าจะยิงมาได้นะครับ อย่างมุมด้านข้างที่อยู่ซ้ายและขวาของเรานะครับสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฮัทเวอาร์ติฟที่ให้ยืม ไอ ดี มาเล่น mig 29 ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ช่อง PukPik เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ PukPik ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีสำลีแปะหัวนะครับ บ๊ายบาย
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't.